อันนี้คือนกกระทาของเรานะคะ เป็นสายพันธุ์เท็กซัสผสมญี่ปุ่นบวกบางปะกงเนาะ รู้สึกว่าน้องจะอ้วนเกินไปแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้คือไข่ยังไม่ครบทุกตัวนะคะ แต่รู้สึกว่าน้องอ้วนอะมันอ้วนเกินอะ เนี่ย ตุ๊กปุ๊กเหรอ นี่ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ที่เห็นมีลายแบบด่างๆนั่นนะตัวผู้นะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาขันค่ะ เนี่ยเห็นไหมตัวมันโตมากเลยนะ เดี๋ยวจะลองหาเชื้อ สายพันธุ์ญี่ปุ่นมาฟักเลี้ยงเนาะ เราจะได้เปรียบเทียบให้ดู จะจับดีไหมเนาะ อุ๊ยจุ โอ้ยอย่าบิน ปล่อยกัน แรงเขาเยอะเอาไม่ค่อยไหว มายืมหน่อย ยืมตัวหน่อย ค่อนข้างตัวใหญ่เลย ดูดูดู แรงเยอะด้วยนะ นี่ โอเค ขอปล่อยก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวไปสะเทือนกับรังไข่น้อง ตัวน้องค่อนข้างใหญ่